สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามสาเหตุของอาการแพ้สัตว์เลี้ยงพร้อมกับวิธีในการรับมือนอกเหนือจากนี้จะพามาติดตามนวัตกรรมทางการแพทย์อันทันสมัยที่จะช่วยรักษาและแก้ปัญหาโรคซึมเศร้าพักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
หลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก เพื่อให้ห่างไกลจากโรค และลดการพึ่งพาการใช้ยา เน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา และนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง และมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมออกไปสู่สาธารณชน ในช่วงที่ผ่านมาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้าได้มีการเปิดการอบรมศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจำนวน 2 รุ่น มีผู้บริหารระดับสูงทั้งของหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สื่อมวลชน ให้ความสนใจเข้าร่วมการอบรมกว่า 200 คน เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่อง ทางหลักสูตรเตรียมเปิดการอบรมไฮด้ารุ่นที่ 3สำหรับหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่ 3 ได้เปิดรับสมัครแล้ว เป็นการเรียนรู้ศาสตร์การแพทย์แผนใหม่ โดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกัน นั่นคือแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน แพทย์ดุลยภาพบำบัด และแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัด เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพ และสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเอง ครอบครัว และช่วยเหลือสังคมต่อไป
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อ่ะ ดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ 10%
แน่นอนครับคุณย่าใช้เป็นเท่ากับออม
การออมไม่พอมีความเสี่ยง ควรออม 10-30% ทุกการใช้ เพื่อลดความเสี่ยงยากจนในอนาคต
มีความเสี่ยงติด HIV ทำอย่างไรดี เสี่ยงติด HIV แค่ไหน มีเพศสัมพันธ์กับผู้ป่วยซึ่งกินยาต้าน รักเป็นปลอดภัยด้วย 4 แนวทางห่างไกล HIV ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในรายการ TNN Health
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้จะพามาติดตามเรื่องของอาการแพ้สัตว์เลี้ยงว่ามีสาเหตุมาจากอะไร พร้อมกับจะมีวิธีการในการรับมืออย่างไรบ้าง เพื่อที่เราจะได้ดูแลรักษาตนเองได้อย่างทันท่วงทีนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าคนที่มีอาการแพ้สัตว์เลี้ยงเนี่ยอาจจะเจอปัญหาเวลาไปสัมผัสกับสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นคัดจมูกน้ำมูกไหลจามหายใจไม่ออกหรือว่าเป็นผื่นขึ้นตามตัวนั่นเอง แล้วนี่แหละอาจจะนำไปสู่โรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นหอบหืด ไข้ละอองฟาง ลมพิษ และผิวหนังอักเสบ ลองมาติดตามรายละเอียดและข้อมูลไปด้วยกันค่ะ
หลายคนอาจจะคิดว่าอาการแพ้สัตว์เลี้ยงเกิดจากการแพ้ขนสัตว์ แต่ในความเป็นจริงแล้วอาการนี้เป็นปฏิกิริยาตอบสนองต่อโปรตีนในสะเก็ดผิวหนัง น้ำลาย ปัสสาวะ หรือน้ำมันในร่างกายของสัตว์เลี้ยงค่ะ โปรตีนที่ว่ามานี้อาจจะติดอยู่ตามผนัง เฟอร์นิเจอร์ เสื้อผ้า และของใช้อื่นๆภายในบ้าน โดยส่วนใหญ่อาการแพ้ก็มักจะเกิดจากการสัมผัสสะเก็ดผิวหนังที่หลุดออกมาจากตัวสัตว์และสัตว์ที่มีขนทุกชนิดก็สามารถทำให้มีอาการแพ้ได้ โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงยอดนิยมอย่างสุนัขและแมว โรคภูมิแพ้สัตว์เลี้ยง หรืออาการภูมิแพ้สัตว์เลี้ยง เป็นภาวะที่ผู้เลี้ยงมักจะแพ้โปรตีนที่พบได้มากตามเซลล์ผิวหนัง ขน น้ำลาย และน้ำปัสสาวะของสัตว์ จนส่งผลทำให้เกิดอาการหอบหืด อาการคัน จาม สาเหตุหลักที่อาจทำให้คุณประสบกับโรคภูมิแพ้สัตว์เลี้ยง เป็นไปได้นะคะว่ายังอาจจะมาจากการที่ระบบภูมิคุ้มกันของเรามีการทำงาน เพื่อต่อต้านสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้ที่เข้าไป จนทำให้เกิดปฏิกิริยา หรือกลไกการป้องกันและออกมาในรูปแบบอาการแพ้ขึ้นค่ะ ผู้ที่ชอบคลุกคลีกับสัตว์เลี้ยงคู่ใจ สัมผัสกับวัตถุดิบที่ปนเปื้อนสารก่อภูมิแพ้จากสัตว์เลี้ยง หรือสูดดมสารก่อภูมิแพ้เหล่านั้นเข้าไปในร่างกาย ภายในระยะเวลา 15-30 นาที หรือหลังจากนั้นอาจทำให้เราเริ่มมีสัญญาณเตือนบางอย่างที่สามารถบ่งบอกได้ ว่าเราอาจกำลังประสบกับอาการภูมิแพ้จากสัตว์เลี้ยงอยู่ก็เป็นได้ เช่นอาจจะมีอาการคันตา น้ำตาไหล เป็นลมพิษ มีอาการผื่นภูมิแพ้ผิวหนังที่รุนแรงขึ้น หรือมีอาการคล้ายกับโรคไข้ละอองฟาง เช่น จาม คัดจมูก น้ำมูกไหลเป็นต้น รวมทั้งอาจจะมีสัญญาณของโรคหอบหืด อย่างไอ หายใจเสียงดังหวีด และมีปัญหาด้านการหายใจ นอกจากนั้นสารก่อภูมิแพ้อื่นๆ อย่างเกสรดอกไม้ อากาศที่มีมลพิษควันบุหรี่ สารเคมี หรือน้ำหอมในรถยนต์ อาจทำให้อาการดังกล่าวรุนแรงขึ้นได้ด้วย โดยอาการแพ้ที่เกิดขึ้นอาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมาได้ค่ะ เช่น ติดเชื้อที่หู นอนไม่หลับ เสี่ยงเกิดปัญหาในระบบทางเดินหายใจมากขึ้น หรือมีอาการของโรคหอบหืดที่รุนแรงขึ้นเป็นต้นอย่างไรก็ตามบางครั้งก็อาจเป็นเรื่องยากที่จะได้รู้ว่าเราแพ้สัตว์เลี้ยงหรือไม่ เพราะลักษณะอาการแพ้สัตว์เลี้ยงนั้นค่อนข้างจะคล้ายกับอาการหวัดทั่วไป ซึ่งหากมีอาการดังกล่าวต่อเนื่องมากกว่า 2 สัปดาห์ ไม่ว่าจะเป็นเป็นหายหายเป็นอย่างต่อเนื่อง หรือแม้จะไม่มีไข้เลยก็ตาม นี่ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังแพ้สัตว์เลี้ยงก็เป็นได้ค่ะวิธีการที่ดีที่สุดในการรับมือกับอาการแพ้สัตว์เลี้ยง นั่นคือไม่ควรจะเลี้ยงสัตว์ แต่ถ้าหากในบ้านของเรามีสัตว์เลี้ยง และเรายังมีอาการแพ้ที่ไม่รุนแรงนัก ก็อาจหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการแพ้ โดยทำตามคำแนะนำดังต่อไปนี้ ล้างมือทุกครั้งหลังจากที่คลุกคลี หรือสัมผัสกับสัตว์เลี้ยงเพื่อช่วยไม่ให้สารก่อภูมิแพ้ กระจายไปยังตา จมูกและปากได้ อย่าให้สัตว์เลี้ยงเลียตามร่างกายเพราะอาจทำให้มีผื่นขึ้นอย่าให้สัตว์เลี้ยงเข้าไปในห้องนอน หรือให้สัตว์เลี้ยงนอนบนเตียงด้วย และหมั่นรักษาความสะอาดห้องเป็นประจำ โดยอาจติดตั้งเครื่องฟอกอากาศคุณภาพสูง รวมทั้งเปลี่ยนที่กรองอากาศอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ห้องนอนปราศจากสะเก็ดผิวหนังของสัตว์เลี้ยง ใช้เครื่องนอนที่มีคุณสมบัติป้องกันไรฝุ่นเพื่อช่วยป้องกันไรฝุ่น หรือสารก่อภูมิแพ้อื่นๆด้วย หากต้องใช้อุปกรณ์ใดๆ ควรเลือกใช้วัสดุที่มีพื้นผิวแข็ง เช่น ไม้ ไวนิล กระเบื้อง หรือวัสดุอื่นๆที่ทำความสะอาดได้ง่ายด้วยเป็นต้น แทนการใช้วัสดุที่ทำจากผ้า หรือหากใช้วัสดุที่ทำจากผ้า ก็ควรใช้ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และควรวางไว้ให้ห่างจากพื้นโดยวัสดุที่แข็งจะล้างทำความสะอาดได้ง่ายกว่าวัสดุที่ทำจากผ้า รวมทั้งสะเก็ดผิวหนังของสัตว์จะติดอยู่บนวัสดุที่แข็งได้ยากกว่าด้วย รักษาความสะอาดบริเวณผนังสิ่งที่เป็นไม้และพื้นให้มากเท่าที่จะทำได้ โดยอาจขัดพื้นด้วยก็ได้ ควรใช้พรมขนสั้นและหมั่นทำความสะอาดพรมเป็นประจำทำความสะอาดทั่วทั้งบ้านอย่างน้อย 2 ครั้งต่อสัปดาห์ โดยอาจใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ชุบน้ำให้หมาด แล้วใช้เครื่องดูดฝุ่นที่มีถุงเก็บฝุ่นที่หนา หรือมีถุง2ชั้น หรืออาจใช้เครื่องดูดฝุ่นที่มีแผ่นกรองอากาศแบบเฮป้า เพื่อที่จะไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจายออกมา ทั้งนี้อาจให้คนที่ไม่แพ้สัตว์เลี้ยงทำความสะอาดบ้านแทนก็ได้ค่ะ ซักผ้าปูที่นอนทุกสัปดาห์โดยใช้อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียส และควรใช้ผ้าห่มหรือปลอกหมอนที่ถอดนำไปซักได้เท่านั้น รวมถึงนำตุ๊กตาของเล่นที่สัมผัสกับสัตว์เลี้ยงไปซักทุกเดือน โดยใช้อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียสเช่นกัน อาบน้ำให้สัตว์เลี้ยงทุกสัปดาห์ เพราะอาจช่วยลดปริมาณการผลัดสะเก็ดผิวหนังของสัตว์ที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ โดยอาจให้คนที่ไม่แพ้สัตว์เลี้ยงทำแทนก็ได้ และซักเสื้อผ้าของคนคนนั้นแยกกับของคนอื่นรวมทั้งอาจจะใส่ถุงมือขณะอาบน้ำให้สัตว์เลี้ยง นอกจากนี้ก็ต้องสอบถามสัตวแพทย์เกี่ยวกับสบู่ หรือแชมพูที่ควรนำมาใช้กับสัตว์เลี้ยงด้วย อย่างไรก็ตามหากอาบน้ำให้สัตว์เลี้ยงบ่อยเกินไป ก็อาจทำให้ผิวของสัตว์แห้งและผลัดสะเก็ดผิวหนังออกมามากขึ้น นอกจากนี้อาจให้คนอื่นตัดขนหรือทำการแปรงขนสัตว์เลี้ยงแทนก็ได้ โดยควรทำเป็นประจำอาจปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านโรคภูมิแพ้เกี่ยวกับการรักษาและยาที่ใช้ในการรักษาอาการแพ้ที่เกิดขึ้น รวมถึงพูดคุยกับสัตวแพทย์เกี่ยวกับอาหารสัตว์ที่จะมีวิตามินหรือแร่ธาตุสูงที่อาจจะเป็นตัวช่วยทำให้ผิวหนังของสัตว์เลี้ยงชุ่มชื้นและทำให้สัตว์ไม่ผลัดขนมากจนเกินไปค่ะถ้าหากมีอาการแพ้สัตว์เลี้ยงอย่างรุนแรง พร้อมกับรู้สึกว่าทางเดินหายใจบริเวณจมูกถูกปิดกั้นสนิท หายใจมีเสียงดังหวีด หรือนอนหลับยาก ให้เข้าพบแพทย์เพื่อรับการตรวจ หรือควรไปพบแพทย์โดยด่วนถ้าหากหายใจไม่อิ่มในขณะที่ทำกิจกรรมทั่วๆไป รวมทั้งหากมีอาการหายใจไม่อิ่ม หรือหายใจเสียงดังหวีดที่มีความรุนแรงขึ้นอย่างฉับพลัน การวินิจฉัยและวิธีรักษาโรคภูมิแพ้สัตว์เลี้ยงแรกเริ่มแพทย์อาจทำการวินิจฉัยด้วยการตรวจภายในช่องจมูกเพื่อดูเยื่อบุจมูกว่ามีอาการบวมหรือไม่รวมถึงตรวจสอบผิวหนังหรือทำการเจาะเลือดร่วมเพื่อนำไปทดสอบหาสารก่อภูมิแพ้จากนั้นแพทย์อาจแนะนำเป็นวิธีการรักษาและการใช้ยาเหล่านี้ร่วมกันตามระดับของอาการภูมิแพ้สัตว์เลี้ยงที่ผู้ป่วยประสบเช่นการใช้ยาแก้แพ้ที่ช่วยบรรเทาอาการจามและน้ำมูกไหล ยาประเภทคอร์ติโคสเตียรอยด์สเปรย์ฉีดจมูกที่ช่วยลดอาการอักเสบและควบคุมโรคไข้ละอองฟาง บำบัดภูมิคุ้มกันเพื่อฝึกระบบภูมิคุ้มกันไม่ให้เกิดปฏิกิริยาไวต่อสารภูมิแพ้มากนักแต่อาจจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาทุกๆ4สัปดาห์หรือตามช่วงวันเวลาที่หมอนัดอย่างสม่ำเสมอจนกว่าแพทย์จะอนุญาตให้มีการหยุดบำบัดที่สำคัญควรมีการระมัดระวังในการเว้นระยะห่างกับสัตว์เลี้ยงให้มากขึ้นพร้อมทั้งหมั่นอาบน้ำทำความสะอาดสัตว์เลี้ยงหรือเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านอยู่บ่อยครั้งเพื่อเป็นการกำจัดเชื้อโรคแบคทีเรียที่เป็นสารก่อภูมิแพ้ให้แก่คุณ
ทราบถึงสาเหตุของอาการแพ้สัตว์เลี้ยงแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเพิ่มการดูแลตนเองให้ดีจะได้ไม่เกิดปัญหาหรือว่าโรคต่างๆตามมาในภายหลังนะคะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนวัตกรรมทางการแพทย์ที่จะช่วยในการรักษาและแก้ปัญหาโรคซึมเศร้าสักครู่กลับมาติดตามค่ะ
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ 10%
แน่นอนครับคุณย่าใช้เป็นเท่ากับออม
การออมไม่พอมีความเสี่ยงควรออม 10-30% ทุกการใช้เพื่อลดความเสี่ยงยากจนในอนาคต
ขอบคุณค่ะแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทย ได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
คำว่าท็อปมีความหมายว่าสูงสุดกว่าจะมาถึงจุดนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง มาเปิดมุมมองผู้นำทางความคิดได้ในรายการ Meet the Top รายการที่จะพาไปพบปะพูดคุยกับผู้บริหารชั้นแนวหน้าของเมืองไทย ที่ประสบความสำเร็จเสริมสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับคนทำธุรกิจติดตามได้ทุกวันเสาร์เวลา 22 นาฬิกาทาง TNN ช่อง 16 และ True Vision ช่อง 777
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวกับคนไฮเทคค่ะ ซึ่งเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนวัตกรรมทางการแพทย์อันทันสมัยที่สามารถนำมาใช้ในการรักษาโรคได้ ในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นแพทย์ทางเลือกหรือบางครั้งนะคะ เป็นสิ่งสำคัญทีเดียวที่จะช่วยทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาติดตามนวัตกรรมทางการแพทย์ที่รวมเอาหลายศาสตร์มาผนวกเข้าไว้ด้วยกัน สามารถที่จะรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาโรคสุขภาพจิตได้ แล้วหนึ่งในนั้นสำคัญเลยก็คือโรคซึมเศร้า จะมีวิธีการในการรักษารวมถึงแก้ไขปัญหาโรคซึมเศร้าได้อย่างไร มาติดตามไปด้วยกันในช่วงคนไฮเทคค่ะ
อย่างแรกเลยที่ใช้บ่อยและเห็นประสิทธิภาพดีก็คือ biopuncture นะหรือว่าเป็นการฝังเข็มชีวภาพเนาะก็ biopuncture เป็นการผสมผสานระหว่างฝังเข็มแบบโบราณของจีนเข้ากับ การแพทย์ทางเลือกอื่นๆและการแพทย์แผนปัจจุบันก็คือเป็นการฉีดยาหรือว่าฉีดสารที่สกัดจากธรรมชาติครับเข้าไปในจุดฝังเข็มนะครับยกตัวอย่างนะครับ ถ้านอนไม่หลับจะชอบฝังเข็มเข้าเส้นลมปราณหัวใจ แล้วก็จะฉีดยาหรือว่าแร่ธาตุที่ทำงานกับหัวใจ อย่างเช่นทองคำนะครับเข้าไปในจุดลมปราณหัวใจเพื่อ เพิ่มประสิทธิภาพการรักษาตรงนั้นเพื่อไปปรับสมดุลธาตุต่างๆหรือว่าปรับสมดุลอวัยวะต่างๆในร่างกายเพราะหัวใจเป็นตัวควบคุมจังหวะ นะครับควบคุมจังหวะการหลับการตื่นก็เป็นการจังหวะอย่างหนึ่งครับอย่างแรกคือ biopuncture เป็นการฉีดยาเข้าจุดฝังเข็มเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ต่างๆเนาะ สองนะครับสองที่ใช้บ่อยก็คือปรับสมดุลฮอร์โมนนะครับเพราะว่าฮอร์โมนที่เสียสมดุลน่ะทำให้การหลับมีปัญหาแน่นอนนะครับคนผู้สูงอายุหลายๆคนพออายุมากขึ้นมีปัญหานอนไม่หลับกัน นะครับนั้นการ ฮอร์โมนที่เสียสมดุล นะครับทำให้นอนไม่หลับได้นั้นการปรับสมดุลตรงนี้ด้วยสารจากธรรมชาติด้วยสารสกัดจากพืชหรือแร่ธาตุต่างๆ ก็สามารถช่วยเรื่องนอนไม่หลับตรงนี้ได้นะครับ2 3นะครับ3นอนไม่หลับอาจจะเกิดจากความเครียดหรือความคิดมากต่างๆได้นะครับดังนั้น ก็วิธีที่3ที่ใช้บ่อย Teacher Life ก็เป็นการปรับ สมดุลสารสื่อประสาท ด้วยกรดอะมิโนนะครับเราจะตรวจก่อนว่าคนไข้คนนั้นมี สารสื่อประสาทที่เสียสมดุลไหมแล้วเราก็จะเลือกกรดอะมิโนที่เป็นสารตั้งต้นของสารสื่อประสาทนั้นๆไปปรับมันนะครับเพื่อ อารมณ์ที่ดีเพื่อการนอนหลับที่ดีที่ลึกนะครับ เนาะ4นะครับ4อันนี้ก็ใช้เยอะแล้วก็ไร้สารเคมีเหมือนกันก็ Pretzel Massage นะครับ Pretzel Massage เป็นศาสตร์การนวด เพื่อไปสอนจังหวะใหม่กับร่างกายนะครับเพราะว่า ร่างกายของเราทำงานด้วยจังหวะเนาะจังหวะการหลับการตื่นจังหวะการมาของประจำเดือนจังหวะการกินข้าวนะครับจังหวะการเต้นของหัวใจดังนั้น Pretzel Massage เป็นการนวดบำบัดไม่ใช่นวดเพื่อความผ่อนคลายสบายนะไม่ใช่เป็นการนวดเพื่อไปสอนจังหวะใหม่ให้กับร่างกายเพื่อมีจังหวะการหลับและการตื่นที่ดี อันนี้ก็พบได้บ่อยนะครับอย่างแรกเลยเนาะอันนี้ก็ หลายๆคนเคยจะได้ยินมาแล้วแหละเนาะก็อย่างแรกเลยเราจะ ปรับสมดุลสารสื่อประสาท แต่เราจะไม่ใช้ยาเคมีนะครับเราจะตรวจก่อนว่าคนไข้คนนั้นนะมี สารสื่อประสาทที่เสียสมดุลตรงไหนแล้วเราก็จะปรับสมดุลตรงนั้นนะไปเพิ่มหรือไปลดมัน ด้วยกรดอะมิโนกรดอะมิโนนะ เป็นสารอาหารเนาะซึ่งเป็นสารตั้งต้น ของสารสื่อประสาทชนิดต่างๆนะครับเราจะปรับสมดุลด้วยกรดอะมิโน นะครับเราจะปรับสมดุลสารสื่อประสาทด้วยกรดอะมิโนนะครับ 2ก็คือปรับสมดุลฮอร์โมนเนาะฮอร์โมนเป็นสารที่ร่างกายเราหลั่งมา ที่ เป็นสารที่ มีผลมากต่ออารมณ์มนุษย์นะครับนั้นเราก็เลยสังเกตได้เนาะอันนี้ไม่ได้ว่าผู้หญิงอะไรเนาะก็แบบเราก็จะแซวกันผู้หญิงช่วงแบบบางคนช่วงมีประจำเดือนหรือช่วงหมดประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีอารมณ์ที่ ไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นแบบเราก็ต้องดูก่อนว่าฮอร์โมน ของคนนั้นฮอร์โมนต่อมหมวกไตฮอร์โมนเพศหญิงฮอร์โมนเพศชายฮอร์โมนไทรอยด์ต่างๆมันเสียสมดุลไหมแล้วเราก็ไปปรับสมดุลฮอร์โมนด้วยสาร ด้วยอาหารเสริมด้วยสารจากธรรมชาติด้วยจากพืชต่างๆที่มีการศึกษารองรับเนาะ เพื่อให้ฮอร์โมนอยู่ในสมดุลเพื่อไปช่วยอาการทางสุขภาพจิตต่างๆไม่ว่าจะซึมเศร้า panic วิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือวิธีที่2นะครับวิธีที่3ที่ใช้บ่อยก็ biopuncture เช่นเดียวกันเป็นการฉีดยาธรรมชาติเนาะเข้าจุดฝังเข็ม ยาก็หลักๆอาจจะมาเป็นกรดอะมิโนก็ได้อาจจะเป็นวิตามินต่างๆก็ได้หรือจะเป็นยาทางเลือก anthroposophic medicine ที่สกัดจากแร่ธาตุ จากพืชหรืออาจจะเป็นองค์ประกอบของสัตว์นะครับ เข้าไปในจุดฝังเข็มเพื่อปรับสมดุล ธาตุปรับสมดุล อารมณ์ของเขาเนาะเพราะว่ามนุษย์แต่ละคนจะมีนิสัยต่างกันมีสาเหตุของอาการทางจิตต่างกันมี ชีวประวัติมี background ที่ต่างกันเราก็ต้องเลือก สารพวกนี้ที่เราฉีดเข้าไปให้ตรงกับ มนุษย์กับคนไข้คนนั้นๆนะครับมันก็จะเป็น biopuncture อีกวิธีหนึ่ง อีกวิธีต่อไปก็คือ pretzel massage เช่นเดียวกัน pretzel massage ก็เป็นการสอนจังหวะใหม่เป็นการนวด เพื่อสอนจังหวะใหม่ให้กับร่างกายมนุษย์คนนั้นๆก็จะใช้รักษาพวกกลุ่มนี่แหละครับกลุ่ม mental health นอนไม่หลับซึมเศร้าวิตกกังวลแพนิคนะครับพบได้บ่อยมาก ก็ อย่างแรกเลยต้องเข้าใจก่อนว่าแบบผื่นแพ้ภูมิแพ้คนเป็นมากเรื่อยๆเนาะอาจ จะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับโควิดก็ได้นะครับแต่ อย่างแรกเลยคนกลุ่มนี้เราต้องจัดการที่เรื่องภูมิคุ้มกันของเขา นะครับเราต้องจัดการที่เรื่องภูมิคุ้มกันของเขาซึ่ง ศูนย์บัญชาการ ของระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์อะอยู่ที่ลำไส้ นะครับ เนาะ 70-80% ของระบบภูมิคุ้มกันอยู่ที่ลำไส้ดังนั้นเราต้องไปรักษาที่ลำไส้เขาเนาะเราต้องตรวจก่อนว่า จุลินทรีย์ในลำไส้ของเขาเสียสมดุลไหม ผนังของลำไส้เขามีการอักเสบหรือเปล่า นะครับ อาหารตัวไหนที่ก่อให้เกิดการอักเสบที่ผนังลำไส้ดังนั้นเราต้องไปรักษาด้วยอาจจะใช้เป็นการให้สารทางน้ำเกลือที่ไปช่วยซ่อม ผนังลำไส้นะครับเราอาจจะให้สารให้จุลินทรีย์ให้โปรไบโอติก ที่ตรง ให้โปรไบโอติก ที่ตรงกับผลตรวจของคนนั้นๆเพื่อไปปรับสมดุลภูมิคุ้มกันที่ลำไส้เขาเราอาจจะเติมสารอาหารเพื่อไปซ่อมแซมผนังลำไส้ นะครับเนาะหรืออาจจะให้สารอาหารที่ไปช่วยปรับภูมิคุ้มกันนะครับก็อันนี้คือการเป็นการรักษาที่ลำไส้นะครับก็มีหลายหลายวิธีเนาะให้สารทางน้ำเกลือให้สารอาหารที่ไปซ่อมให้จุลินทรีย์ที่ตรงกับ บุคคลนั้นๆโปรไบโอติกเนาะนี่อย่างแรกรักษาที่ลำไส้นะครับ อย่างที่สองนี้จะเป็นยาทางเลือกละนะครับ ยาทางเลือกนะที่จริงถูก คิดค้นที่ยุโรปนะครับถูกคิดค้นที่ยุโรปนะครับก็ชื่อว่า anthroposophic medicine เนาะสารนี้จะใช้ยาที่สกัดจากธรรมชาติทั้งหมดเลยจะไม่มีสารเคมี อาจจะสกัดจากแร่ธาตุสกัด จากพืชหรืออาจจะสกัดจากองค์ประกอบจากสัตว์นะครับ เพื่อไป ปรับสมดุลภูมิคุ้มกันของคนไข้นั้นๆเพื่อไป สอน ร่างกายใหม่ถึงภูมิคุ้มกันอันไหนที่มันผิดเพี้ยนไปหรือเพื่อไปดีท็อกซ์ ของเสียส่วนเกินก็อีกอันนึงเนาะในการรักษาปัญหา mental health ก็คือBach flower นะเป็นสารสกัดจากดอกไม้ นะครับอันนี้จะเป็นศาสตร์ทางเลือกเหมือนกันซึ่งดอกไม้แต่ละตัวก็จะมีนิสัยต่างกันนะครับตัวนี้จะให้ไปเพื่อไปปรับสมดุลอารมณ์ ของบุคคลนั้นๆนะครับเพราะแต่ละคนมีความพิเศษที่แตกต่างกัน นะครับเพราะอารมณ์ที่มันเสียสมดุลน่ะ ที่มันเป็นบวกมากเกินไปหรือที่มันเป็นลบมากเกินไป สามารถก่อให้เกิดปัญหาได้นะครับสามารถก่อให้เกิดปัญหา อาการกลุ่มโรคเหล่านี้ได้ ดังนั้นน้ำดอกไม้ก็จะเป็นตัวที่ไป ปรับสมดุลอารมณ์ของคนไข้ เหล่านั้นให้มันอยู่ตรงกลาง ให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเขาเอง นะครับ โดยที่ไม่ใช้ยา ไม่ใช้สารเคมีที่สามารถทำให้ร่างกายของเขาพึ่งพิงมันมากเกินไป นะครับ ก็เป็นคอนเซปต์ของ Etherlife ที่แบบ พยายามเลี่ยงการใช้สารเคมีเกินความจำเป็นพยายามจะปรับสมดุลร่างกายมนุษย์เหล่านั้นโดยใช้ ให้มนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ให้เราอิงธรรมชาติมากที่สุด
เห็นไหมคะคุณผู้ชมการนำเอาศาสตร์หลายแขนงมาใช้ในทางการแพทย์ ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมทางการแพทย์ เป็นแพทย์ทางเลือกในการรักษาโรคนะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยอย่าลืมค่ะถึงแม้ว่าเราจะนำเอาศาสตร์หลายแขนงมาใช้แล้วเนี่ยก็ยังจำเป็นที่จะต้องดูแลสุขภาพของตนเองตามสุขภาวะที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และปรับอารมณ์ความรู้สึกของเราให้มีสมดุลจิตใจของเราเนี่ยจะได้แจ่มใสแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยนี่แหละข้อมูลข่าวสารสาระดีๆที่เรานำมาเสนอในรายการคนหลังข่าวที่มีหลากหลายแพลตฟอร์มทั้ง Facebook YouTube Instagram และ TikTok คุณผู้ชมสามารถติดตามกันได้เป็นประจำนะคะส่วนหน้าจอของ TNN ช่อง 16 ก็พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 น.ถึง 15:30 น.วันนี้นันและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอเชิญรับชมคอนเสิร์ตการกุศลสวนดอกร้อยดวงใจ 65 ปีแพทย์เชียงใหม่บรรเลงโดยไทยซิมโฟนีออเคสตรามูลนิธิอาจารย์สุกรีเจริญสุขเพื่อจัดหาครุภัณฑ์และปรับปรุงระบบทางการแพทย์ในอาคารสุจินโนโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่พบกับศิลปินชื่อดังมากมายอาทิเก่งชยทัศน์กาการมาลิกลำเพลินวงศกรปิ่นศศินีพันจ่าเอกอินทัศน์ไก่พนิพากมลพรหุ่นเจริญอ้อมรัตนังแอดเดอะสล้อวงปล่อยแก่นครลำปางวงปล่อยแก่เชียงใหม่กำหนดการแสดงในวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม 2566 เวลา 18 น.ถึง 21 น.ณ สนามฟุตบอลคณะแพทยศาสตร์มช.บัตรที่นั่งราคา 2,000 บาท 1,500 บาท และ 1,000 บาท